คุณเคยรู้สึกเหมือนกับว่าโลกของเรากำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วหรือไม่ คุณเคยสัมผัสกับพลังแห่งจักรวาล หรือรู้สึกเชื่อมโยงกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวคุณหรือไม่ หากใช่ หากคุณเคยรู้สึกแบบนั้น คุณกำลังเข้าสู่การตื่นรู้ สู่การเปลี่ยนแปลง ผ่านยุค ห้า ดี สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่อง Motiversity Thailand ในพอดแคสต์ episode นี้ครับ เราจะพูดถึงยุค ห้า จี เอาดีๆครับ ห้า จี หรือ ห้า ดี ใน episode นี้ครับ ผมจะพูดถึงยุค หก ดี เอาดีๆครับ หก ดี หรือ หก จี เอาทีละอย่างก่อนนะครับ ยุค ห้า ดี คืออะไร ยุค ห้า ดี เป็นยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ มนุษย์จะพัฒนาศักยภาพทางจิตวิญญาณ และเป็นการเชื่อมโยงกับพลังของจักรวาล ผมจะพูดให้ทุกคนงงนะครับ เรากำลังเข้าสู่ยุค ห้า จี ยุค ห้า จี เป็นยุคที่ทุกคนสามารถใช้สื่อโซเชียลมีเดียนะครับ สัญญาณแรงชัดเจน อยู่ในลิฟต์หรือว่าชั้นใต้ดินนะครับ ก็ยังสามารถมองเห็นสัญญาณ ผมจำได้ว่าสมัยผมเรียนนะครับ มันจะมีอาจารย์นะครับ ที่จะมักจะขึ้นไปอยู่ชั้นสองนะครับ แล้วก็เดินไปเดินมานะครับ ถือมือถือนะครับ เดินไปเดินมาเพื่อหาสัญญาณคลื่น และปัจจุบันนะครับ ภาพเหล่านั้นไม่มีอีกต่อไปแล้ว เพราะโลกของเรากำลังเข้าสู่ยุค ห้า จี และมีบางประเทศนะครับ หลายๆประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเจริญแล้วนะครับ เขาก็เข้าไปสู่ยุค หก จี แล้วครับ ยุค หก จี มันมีดียังไงนะครับ ยุค หก จี นะครับ ทำทุกอย่างที่ ห้า จี ทำได้ แต่ว่ามันเร็วกว่า หนึ่งร้อย เท่า ไม่ว่าจะเป็น วี อาร์ เอ อาร์ เอ ไอ หุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์ นี่คือยุค ห้า จี สิ่งที่ยุค ห้า จี และเพื่อก้าวเข้าสู่ยุค หก จี เราสามารถที่จะผ่าตัดทางไกลได้ คนละประเทศ นายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสามารถผ่าตัดที่ประเทศอเมริกา ที่ประเทศไทยได้ และนี่คือยุค หก จี รถจะขับเคลื่อนด้วยตัวของเขาเอง ไม่ต้องมีคนขับ คุณแค่ระบุจุดหมายปลายทางและระบบจะทำงานให้กับคุณ รถยนต์ขับเคลื่อนไร้คนขับ โอ้ มันว้าวมาก มันสุดยอดมาก มันโอ้โห และเมืองจะกลายเป็นเมืองอัจฉริยะ เชื่อมโยงด้วยเครือข่ายปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ มากมาย สมาร์ทโฟนมือถือเครื่องเดียวสามารถเชื่อมโยงทุกอย่างภายในบ้านได้ และนี่คือยุค ห้าจี ก้าวเข้าสู่ยุค หกจี เป็นเรื่องราวที่สนุกสนาน เป็นเรื่องราวที่ว้าว เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นและน่าอัศจรรย์ใจ และเช่นเดียวกันครับ ปัจจุบันเรากำลังเข้าสู่ บางคนก็อาจจะไม่รู้นะครับว่าเราเข้าสู่ยุค ห้าดี เรียบร้อยแล้ว เหมือนกับ ห้าจี นะครับ บางคนไม่รู้นะครับว่า สามจี สี่จี ห้าจี คืออะไรนะครับ และแล้วมันก็ผ่านไปแล้วมันก็เข้ามาอย่างเราไม่ได้ทันตั้งตัว มารู้ตัวอีกทีนึงครับ ก็ปัดปัดมือถือเรียบร้อยแล้วครับ สแกนจ่ายผ่านแอปเรียบร้อยแล้วครับ ซื้อของกินผ่านแอปเรียบร้อย สั่งของช็อปของนะครับ ผ่านแอปเรียบร้อย และนี่คือเรื่องราวที่ผมจะพูดถึงยุค ห้าดี ที่เรากำลังพูดถึง ยุค ห้าดี ที่กำลังจะโอนผ่านไปยังยุค หกดี ปัจจุบันนี้นะครับ หากเปรียบเทียบว่าเรากำลังวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรนะครับ ยุค ห้าดี ก็คือตอนนี้ก็วิ่งมาได้ หกสิบ เมตรแล้วครับ เหลือ สี่สิบ เมตรสุดท้าย หากเรากำลังขึ้นภาคเหนือสุดนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ตอนนี้เราก็เหลืออยู่อีก สอง จังหวัดสุดท้ายนะครับ จะถึงแม่ฮ่องสอนแล้ว หากเรากำลังจะไปภาคอีสาน เอาจังหวัดไหนดีครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เราก็ถึงจังหวัดสุรินทร์แล้วครับ หากเรากำลังไปภาคใต้ จังหวัดล่างสุดนะครับของภาคใต้ ก็อาจจะถึงปัตตานีแล้วครับ ผมจะพยายามอธิบายให้พวกเราเข้าใจอย่างง่ายๆและชัดเจนนะครับว่า ยุค ห้าดี มันคือยุคแห่งการเติบโต ยุคแห่งการเตรียม อย่างที่ผมอธิบายและเปรียบเทียบให้พวกเราฟังนะครับ ร้อยเมตรนะครับ ก็คือ หกสิบ เมตร เหลืออีก สี่สิบ เมตรสุดท้ายแล้วครับ คุณเข้าสู่ยุค ห้าดี โดยที่คุณไม่รู้ตัว บางคนก็มัวแต่นอนหลับนะครับ ตื่นมาอีกทีนะครับ โอ้ ถึงจังหวัดสุรินทร์แล้วครับ ตื่นมาอีกที โอ้ ถึงจังหวัดพะเยาแล้วครับ ทุกคนครับ การเติบโตของมนุษย์ ทารกเรียนรู้ทักษะพื้นฐาน หลังจากนั้นก็จะเริ่มเติบโตเป็นเด็กชาย เด็กสาว เด็กหญิง และกลายเป็นวัยรุ่นพัฒนาร่างกาย เข้าสู่วัยรุ่น และเมื่อเข้าสู่วัยรุ่น กลายเป็นผู้ใหญ่ เมื่อเป็นผู้ใหญ่ เข้าสู่ยุค ห้าดี คือพัฒนาศักยภาพและจิตวิญญาณ และผมจะเปรียบเทียบให้ทุกคนมองเห็นภาพนะครับว่ายุค ห้าดี มันดียังไง จากการที่เมื่อก่อนเราเดินนะครับ เราไปไหนเราก็เดินเอาครับ ต่อมาเป็นไงครับ เราก็เริ่มใช้จักรยานนะครับ ปั่นจักรยานก็เร็วขึ้น หลังจากนั้นเป็นยังไงครับ เริ่มมีรถครับ ขับรถได้ครับ ดีกว่าจักรยานเนาะ เดินปั่นจักรยานขับรถ หลังจากนั้นขับรถเป็นไงครับ โอ้จะไป ภาคใต้ยะลาเป็นไงครับ ขับรถมันก็ใช้เวลานานครับ มีเครื่องบินครับ สามชั่วโมงถึงครับ กรุงเทพเชียงรายนะครับใช้ระยะเวลาแปดชั่วโมงครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องบินก็สองชั่วโมงกว่าๆครับ แต่เมื่อเราเข้าสู่ยุค ห้าดี แบบเต็มตัวนะครับ เราจะเดินทางข้ามมิติ และเป็นอีกเรื่องราวเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ผมมักจะเปรียบเทียบ และผมคิดว่ามันสามารถเปรียบเทียบกับยุค ห้าดี นี้ได้ ชีวิตเรานะครับ ในยุค ห้าดี ก็เหมือนกับดักแด้ครับ ดักแด้ครับ มีบางสิ่งบางอย่างที่มันอยู่ในตัวของมันนะครับ มันมีจำกัด แต่เมื่อมันกลายเป็นผีเสื้อครับ มันจะสามารถมีอิสระมันจะบินไปที่ไหนก็ได้ ยุค ห้าดี คือยุคแห่งการปลดปล่อยพลังศักยภาพ จากมนุษย์กำลังจะปลดปล่อยพลังศักยภาพ ทุกคนครับ เรียกได้ว่าเรากำลังตื่นขึ้นมาถึงจุดหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่มีความหมายอันยิ่งใหญ่อย่างยิ่ง เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนบนโลกนี้กำลังเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลง ที่เราไม่เคยพบเห็นมาก่อน สำหรับบางคนเป็นประสบการณ์ที่เตรียมพร้อม อบแขนยินดียืนยิ้มต้อนรับอย่างเต็มที่ ในขณะที่คนอื่นๆก็ยังรู้สึกอึดอัดกระอักกระอ่วม รู้สึกหวั่นไหว สำหรับการเปลี่ยนแปลงนี้ เราสามารถรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ ในยุค ห้าดี แม้ว่ามันจะไม่ได้แสดงอย่างชัดเจนในหัวใจของทุกคน แต่ถ้าคุณเริ่มสังเกตและเปิดใจ คุณจะเริ่มรับรู้นะครับว่ามีช่วงเวลาที่เล็กๆน้อยๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของคุณ เป็นเหตุการณ์ที่ใหญ่โตที่มันกำลังส่งผลกระทบต่อสังคมใหญ่ของโลก และนี่คือ สิบเอ็ด สัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณได้มาสู่ยุค ห้าดี สัญญาณที่หนึ่งครับ มันจะมีการปรับเปลี่ยนด้านพลังงานของร่างกายของเรา จำเรื่องราวในพอดแคสต์ที่ผมได้ทำการเล่นแร่แปรธาตุเกี่ยวกับจิตวิญญาณของเราไหมครับ ลองย้อนกลับไปดูครับ สิ่งนี้ครับจะเป็นผลกระทบอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นการเข้าสู่ ยุคมิติที่ห้า ทุกคนจะสามารถเกิดสิ่งนี้ได้และเกิดการตื่นรู้ อย่างทั่วหน้า ทุกคนจะมีการปรับเปลี่ยนพลังงานและมีการปรับโครงสร้างใหม่ หากเป็นด้านสภาวะร่างกายผมจะเห็นได้นะครับว่าเมื่อก่อนคนไทยนะครับตัวเล็กๆนะครับ ปัจจุบันนี้ครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ กันหมดแล้วครับ แต่ว่านั่นเป็นด้านร่างกายครับ ส่วนสภาวะการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณครับ เราจะสังเกตได้ยากเช่นเดียวกัน จะมีผู้ที่ตื่นรู้ขึ้นมาอย่างมากมาย เหมือนกับว่าเฮ้ยมันไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้น เมื่อก่อนนับหัวได้นะครับว่าผู้ตื่นรู้นับหัวได้เลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็หมดนะครับ แต่นี่ยุค ห้าดี ครับ โอ้ มันเพิ่มขึ้นมาจากไหนไม่รู้นะครับ เยอะแยะไปหมด ทุกคนเกิดการตื่นรู้ มาคอร์สสัมมนาผมนะครับ จะตื่นรู้กว่าเดิมครับ <laughs> สิ่งนี้ครับ ในฐานะผู้ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณครับ จะรู้สึกสนุกและมีความสุขกับมันครับ ไอ้สิ่งที่มันยากๆจะกลายเป็นเรื่องง่ายครับ สิ่งนี้ครับเหมือนกับการอัปเกรดใหม่นะครับ คุณจะรู้วิธีการใช้ชีวิตของคุณไม่ต้องเครียดกับสิ่งที่มันเป็นเรื่องราวในอดีตของคุณ มันจะมีการจัดระบบความเครียดของคุณและคุณจะเป็นผู้ตื่นรู้และคุณจะปลดปล่อยมัน และคุณจะเข้าใจในการตื่นรู้ และคุณจะปลดปล่อยมัน จะมีการอัปเกรดและเปลี่ยนแปลงพลังงานด้านร่างกายและจิตวิญญาณ ในยุค ห้าดี นะครับ จะมีสิ่งนี้เกิดขึ้นครับ นั่นก็คือ เดจาวูจะเกิดขึ้น จะมองเห็นภาพและเหมือนกับว่า เฮ้ย มันเกิดขึ้นแล้วนี่ และทำไมมันเกิดขึ้นอีก คุณจะเห็นเรื่องราวที่มันบังเอิญ โดยที่มันบังเอิญ บางครั้งในเดจาวูของคุณครับ เป็นการสัมผัสถึงพลังงานในอากาศ ความทรงจำในอดีตของคุณมันจะปรากฏขึ้นในชีวิตประจำวันของคุณ แบบเผชิญหน้าเหมือนกับคุณกำลังซิงเรื่องราวเหล่านั้นกับจิตใต้สำนึกและสมองของคุณ เข้าใจคำว่าซิงค์ไหมครับ สามนะครับ คุณจะไวต่อแรงพลังงานของแรงสั่นสะเทือนได้ดีมากๆ คุณจะสามารถแสดงสัญญาณของมิติที่ห้าด้วยความรู้สึกที่เป็นลักษณะเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเพิ่มมากขึ้น และคุณรู้สึกว่าคุณรู้สึกดีต่อสิ่งเหล่านั้น และเป็นพลังงานที่ดี และ vibration แรงสั่นสะเทือนของคุณสัมผัสได้ง่ายมาก คุณจะรู้ว่ามันเป็นพลังงานสั่นสะเทือน และคุณตระหนักดีว่าพลังงานของคุณนะครับ เป็นทรัพย์สินที่มีค่าที่สุด และคุณจะดูแลตัวเอง และมันไม่ใช่ทางเลือกของคุณอีกต่อไปครับ คุณจะให้ความสำคัญของพลังงานสั่นสะเทือนของคุณเป็น first อันดับแรก สี่ ครับ ในยุค ห้าดี นะครับ ชีวิตของผู้คนนะครับ จะมีชีวิตที่น่าตื่นเต้น เต็มไปด้วยพลังและความฝัน ผู้คนนะครับจะดึงดูดเอาความฝันของเขาและทำให้มันกลายเป็นความจริง ในทางใดทางหนึ่งในชีวิต เขาสามารถสร้างความฝันของเขานะครับ ความสดใสความเบิกบานเป็นพิเศษและเขาเผชิญกับสิ่งเหล่านั้นเป็นการเปลี่ยนแปลงและกลายเป็นความจริง ฝันถึงเรื่องอะไรนะครับเขาก็ทำให้มันเป็นความจริงได้ในชีวิตของเขา เพราะมันมีการตื่นรู้และเข้าใจถึงพลังของจิตใต้สำนึกเพิ่มมากขึ้นและมีการเชื่อมโยงระหว่างโลกแห่งความฝันและโลกแห่งจักรวาล ทำให้เขาดึงดูดเอาความเป็นจริงเหล่านั้นเกิดขึ้นในชีวิต ห้า ครับปล่อยให้แสงสว่างของคุณส่องสว่าง คุณจะปล่อยให้แสงสว่างเหล่านั้นนะครับเป็นแสงสว่างส่องนำทางในชีวิตของคุณ โอ้แค่คิดมันก็สุดยอดแล้วครับ คุณจะต้องเปลี่ยนความถี่ของคุณพลังงานของคุณและ แหล่งที่มันเกิดขึ้นเป็น Higher Self ในตัวตนที่แท้จริงของคุณมันคือแก่นแท้ของจิตใต้สำนึกและจิตวิญญาณอันสูงสุดของตัวคุณ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยคุณต้องเปล่งประกายแสงของคุณนะแต่คุณจะรู้ว่าคุณมีแสงนี้อยู่แล้ว ตลกไหมครับ คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณอยากจะเปล่งแสงเปล่งประกายของคุณนะแต่เมื่อคุณรู้อีกทีนึงเอ้า ฉันมีแสงอยู่แล้วเนี่ย พลังแห่งจิตวิญญาณของคุณนะครับมันจะชัดเจนมากขึ้น และมันจะไหลเวียนมารวมกัน ทำให้คุณส่องแสงและคุณต้องปรับอะไรบางอย่างให้มันเข้ากับแรงสั่นสะเทือนอันแท้จริงของตัวคุณ โอ้พอละเก็บไว้ในคอร์สสัมมนาดีกว่า คิดง่ายๆนะครับทุกคนจากเด็กหนุ่ม เด็ก ชายธรรมดาธรรมดานะครับ อย่างชีวิตผมนะครับธรรมดามากนะครับกลายเป็นโอ้โหรู้เรื่องราวเหล่านี้ได้ยังไงครับมันต้องมีอะไรสักอย่างซึ่งผมรู้เคล็ดลับนั้นนั่นไงนั่นไง ขนาดผมยังทำได้นะครับคนที่มามานาผมต้องการคนที่ มีเป้าหมายจริงๆนะครับที่จะมาเข้าร่วม และคุณจะเห็นถึงความอัศจรรย์ ในมิติที่ห้าครับทุกคนมันจะผ่านตาที่สามคุณจะถูกเปิดขึ้นนะครับจะเป็นแสงไฟมันจะเป็น หูที่สามของคุณมันจะอือหือมันจะเกิดขึ้นนะครับ คุณจะกลายเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งขนาดผมพูดนะผมยังรู้สึกตื่นเต้นเลยทุกคน เก็บไว้เก็บไว้ <laughs> เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้เฉพาะ คนบางคนเท่านั้นที่พร้อม วิทยาศาสตร์และจิตวิญญาณจะรวมกันเป็นหนึ่งเดียว ใครที่ฝึกฝนและฟังคำแนะนำ จะสูงขึ้นผมบอกไว้เลยครับ ใครที่เขินอายจะเรียกผมนะครับว่าเป็น Light Worker นะครับเรียกผมว่าอาจารย์ก็ได้นะครับส่วนตัวผมจะเรียกตัวเองนะครับว่า Light Worker ถึงข้อไหนละ ข้อหกนะครับ เราจะรู้สึกว่าเวลามันจะถูกขยายออกไป เป็นเรื่องปกตินะครับ เวลามันจะถูกขยายและมันจะเพิ่มมากขึ้น เป็นการเปลี่ยนแปลงของมิติ สังเกตดูนะครับ วิทยาศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์นาซานะครับ เขาก็บอกว่าจักรวาลของเรานะมันมีการขยายตัว ส่วนตัวเราเองนะก็ต้องมีการขยายตัวเช่นเดียวกัน จิตวิญญาณของเรากำลังถูกขยายเช่นเดียวกันครับ พอมันมีการเปลี่ยนแปลงเวลาหรือมีการเปลี่ยนแปลงมิตินะครับ คนบางคนนะครับที่ไม่เคยฝึกฝนหรือว่าได้การฝึกฝนครับ อาจจะสูญเสียความทรงจำชั่วคราว หลายคนนะครับ อาจจะเข้าใจว่านี่เป็นบริบทที่อาจจะเข้าใจว่าเป็นปัญหาทางจิตใจหรือร่างกายเป็นปัญหา แต่ผู้ที่ฝึกฝนนะครับจะเข้าใจจิตใจจะเข้มแข็งตลอดเวลากระบวนการเหล่านี้ครับเป็นการตื่นรู้ บางคนนะครับอาจจะประสบกับการสูญเสียความทรงจำไป อาจจะรู้สึกราวกับว่าคุณเป็นเพียงแค่จุดรับรู้ ราวกับว่าสิ่งที่คุณต้องการคือความทรงจำทางกายภาพชีวิตนี้เท่านั้น แม้แต่กิจกรรมทางโลกก็สามารถกระตุ้นความทรงจำในอดีตได้ ความรู้สึกเวลาบางอย่างกำลังขยายออกไป เป็นสัญญาณอีกอย่างที่กำลังถ่ายโอนเข้าสู่มิติที่หก เจ็ดครับ มันจะมีการเขาเรียกว่าเป็นการบูรณาการหรือว่า ประสบการณ์เหล่านั้นครับรวมหลอมกันเป็นตัวตนที่แท้จริงของจิตวิญญาณของเรา เป็นการบูรณาการเป็นรูปลักษณ์อัตลักษณ์ เป็นสัญลักษณ์ของมิติที่ห้าพลังงานที่มันหนาแน่นมากขึ้นนะครับ คุณจะรู้สึกถึงความสมบูรณ์ เมื่อทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงไป คุณจะ อยู่ในระดับอารมณ์ ทั้งทางร่างกายและจิตใจ คุณจะรู้สึกถึงความดึงดูด เป็นการ รวมเอาพลังเป็นมิติที่ห้าเข้ามาในชีวิตของคุณ อารมณ์ร่างกายและจิตใจของคุณ มันง่ายมากในการที่จะปรับและจูนเข้าสู่มิติที่ห้า เมื่อคุณรู้สึกถึง พลังดึงดูดเป็นการรวมเอาพลังงานมิติที่ห้าเข้ามา และ กลายเป็นชีวิตใหม่ของคุณ เมื่อคุณเสร็จสิ้นการทำสิ่งเหล่านี้ คุณจะเคลียร์พลังงานลบได้เร็วมาก มันคือตัวตนของมนุษย์และจิตวิญญาณของคุณ มันจะเชื่อมโยงกัน และในที่สุด มันจะไม่สามารถแยกออกจากกันได้ อีกต่อไป แปด เราจะรู้สึกเป็นหนึ่งเดียว กับทุกสิ่งที่มันอยู่รอบตัวเรา เมื่อคุณเข้าสู่สภาวะจิตใต้สำนึกขั้นสูงสุดของตัวตนคุณแล้ว กับ จิตวิญญาณอันสูงสุดของตัวตนของตัวคุณแล้ว คุณจะรู้สึกได้เลยนะครับว่า มันล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียวและคุณจะไม่รู้สึกโฮมอโลนหรือรู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไป คุณจะไม่รู้สึกว่าคุณอยู่คนเดียว แต่คุณสามารถเชื่อมโยงกับทุกสิ่ง ที่มันอยู่รอบตัวคุณและเป็นการเชื่อมโยง ของธรรมชาติเมื่อคุณสัมผัสเมื่อคุณเดินทาง ต้นไม้นกเมื่อใดก็ตามที่คุณเดินเดินเดินเจอสัตว์ เห็นเด็กทารก เขาจะยิ้มมาให้คุณ ผู้คนเหล่านั้นสัมผัสได้ถึงพลังงานของคุณ สัตว์เหล่านั้นสัมผัสได้ถึงพลังงานของคุณ มันกระดิกหางใส่คุณ <laughs> ฮ่าฮ่า นกเหล่านั้นครับบินเข้ามาใกล้คุณมันไม่กลัว เสือเห็นคุณนะครับมันยังหันมามองดูคุณแล้วก็เดินจากไป เอาไหมเอาไหมอยากฝึกแบบนั้นไหม แปดครับจะมีพลังภายในตัวคุณนะครับ คุณจะเข้าใจนะครับว่าอัตตามันไม่เกี่ยวอะไรกับตัวคุณเลยขนาดผมยังเข้าใจเลย นับภาษาอะไรกับพวกคุณนะครับจะไม่เข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจนะครับมาโรงเรียนกับผมนะครับ คุณจะรู้สึกเชื่อมโยงกับตัวตนที่สูงขึ้น มากขึ้น สัมผัสกับพลังของคุณมากขึ้น เก้าครับ คุณจะมีสติคุณจะมีสัมปชัญญะ ในระดับสูงขึ้น สิบนะครับคุณจะยังลากลึกของคุณในช่วงเวลาปัจจุบันและเปลี่ยนแปลงไปสู่ มิติที่หกยุคที่หก และผมอยากจะพูดถึงยุคที่หกนะครับเป็นยุค หกดี นะครับสั้นๆครับ ผู้คนจะเต็มไปด้วยการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณผู้คนจะมีการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่ผู้คนจะมีการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติผู้คนจะมีการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและการเปลี่ยนแปลง และผมอยากจะพูดถึงยุคที่หกนะครับเป็นยุคแห่งสันติสุข ปราศจากความขัดแย้งมนุษย์สัตว์ธรรมชาติอยู่รวมกันอย่างสันติ สัตว์ที่ไม่เคยถูกกันนะครับ หมากับแมวนะครับ มันจะไม่ทะเลาะกันครับ เสือที่เคยไล่ล่ากวางนะครับ มันจะไม่กินกวางครับ และนี่คือยุคที่หกเป็นยุค หกดี ยุค หกดี นะครับ ตามความเชื่อก็มีคนกล่าวไว้อย่างชัดเจนนะครับว่า อย่างเช่นในศาสนาคริสต์ก็เชื่อว่าพระเยซูคริสต์นะครับ จะเสด็จกลับมาปกครองโลกเป็นยุคแห่งสันติสุข หนึ่งพัน ปี ตามความเชื่อของศาสนายิวก็เชื่อว่าพระเมสสิยา จะมาสร้างอาณาจักรแห่งสันติสุขบนโลกนี้ ทางศาสนาพุทธก็เชื่อกันว่า พระศรีอริยเมตไตรนะครับ จะลงมาตรัสรู้เกิดเป็นยุคแห่งสันติสุข สำหรับพอดแคสต์นี้ สวัสดีครับ ใช้ชีวิตให้มีความสุขประสบความสำเร็จสร้างสรรค์สิ่งที่ดีให้กับตัวเองและโลก